และนี่คือตำนานความอร่อยที่อยู่คู่เยาวราชมาเกือบ หนึ่งร้อย ปี กับร้านอึ้งเปงชุง เขามาพร้อมเทคนิคการทำลูกชิ้นที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยเขาจะใช้วิธีการขูดเนื้อปลาด้วยช้อน แล้วปั้นด้วยมือสดๆทุกลูก ทำให้ลูกชิ้นปลาของเขานั้นได้ถึงสาม texture ในคำเดียว ทั้งเด้ง หนึบ นุ่ม ทานคู่กับน้ำซุปใสที่เคี่ยวจนความหวานของกระดูกนั้นละลายออกมา ได้รสชาติกลมกล่อม อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยล่ะครับ สมกับเป็นร้านดังที่ยืนหนึ่งในย่านเยาวราชจริง ๆ ครับ ร้านอึ้งเปงชุง กรุงเทพมหานคร การันตีโดย The Spoon สองช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.